สวัสดีค่ะ พี่น้องขามาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับปานฟินแลนด์จ้ะบ่ได้เฮ็ดคลิป มาโดนเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ สาวปานบ่ค่อยว่างค่ะ ก็คือเฮ็ดงานสวนปลูกดอกไม้ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปธุระเจ้าของแหน่ไปธุระแฟนแหน่เนาะค่ะเนาะไปธุระเจ้าของนำ มื้อวานนี่ก็ไปหาหมอ ไปตรวจ อันที่บอกว่าเป็นตุ่มโอ้เป็นก้อนอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ก็ไปตรวจข้างหลังที่มันเป็นคล้ายๆสิวอะค่ะ คล้ายๆมันแพ้อิหยังอะไปตรวจ เพิ่นก็เลยให้สาวปานนัดอัลตราซาวด์อันที่เป็นก้อนน่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นพ้อเพิ่นบอกว่าพ้อสองก้อนอยู่ตรงจักแร้นำก้อนหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นเลยบ่มั่นใจเพิ่นบอกให้ไปอัลตราซาวด์เบิ่งว่ามันเป็นมันเป็นอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มาเว้าอาการให้ฟังมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ไปฉีดวัคซีนพร้อมไปฉีดวัคซีนโคโรนามาเข็มแรกก็นั่นล่ะค่ะก็เลยมาก็เลยบ่ค่อยได้ อั่น เฮ็ดคลิปปานใดแล้วก็หน้าร้อนก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ค่อยได้สะดวกเฮ็ดคลิปปานใดค่ะเทิงเฮ็ดงานสวน ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ตัดหญ้าตัดนั่นตัดนี่ก็แนวเฮ็ดคลิปผู้เดียวแหมค่ะพี่น้องบ่มีคนถ่ายให้ก็เลยแบบเป็นบ่สะดวกเจ้าของก็เลยเออบ่ถ่ายบ่หยังก็เลยเฮ็ดไป เดี๋ยวมื้อนี้ก็นั่นล่ะค่ะก็เลยมาเว้าเรื่องว่าไปตรวจเดี๋ยวต้องจองต้องจองเวลาต้องจองหมอ ต้องจองอัลตราซาวด์อีก ต้องจองอัลตราซาวด์นำแล้วบัดทีนี้ไอ้สาวปานเป็นโรคอันนี้อยู่นำเนาะค่ะเนาะโรคไทรอยด์เขาก็เลยหมอก็เลยบอกว่าให้ตรวจไทรอยด์อีกนำเพราะว่ามันใกล้ถึงกำหนดมันเป็นกำหนดของสาวปานตรวจทุกหกเดือนค่ะ ตรวจเลือดก็เลยต้องได้ตรวจไทรอยด์นำแล้วก็สิไปอัลตราซาวด์ที่เป็นก้อนอยู่นี่เพราะว่าหมอเขาเช็กเขาพ้อเขาพ้ออีกก้อนหนึ่งอยู่ใต้จักแร้ <laughs> เพิ่นตรวจเพิ่นก็ตรวจเบิดนั่นล่ะค่ะตรวจก็จั่งว่าเนาะอายุหลายมาก็มีแนวก็มีโรคมีหยังตามมาล่ะเพิ่นก็ผิวหนังก็ต้องรักรักษารักษา ข้างหลังที่มันเป็นคล้ายๆสิวที่เป็นจั่งซี้อะค่ะคล้ายๆว่าแพ้แต่อันนี้มันแพ้แต่อันนี้สาวปานแพ้แดดอยู่ข้างหลังมันสิเป็นคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับสิว แต่ว่ามันบ่แม่นสิวแล้วเพิ่นก็ให้ลองมาใช้ยาเบิ่งจักประมาณเดือนเดือนหรือเดือนสองเดือนน่ะค่ะยา แต่ว่าก็ต้องเช็กก็ต้องจองคิวเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอะค่ะ ตรงที่มันเป็นข้างหลังอะเขาจะเพิ่นอยากรู้ว่าว่ามันเป็นอิหยังก็ต้องโอ๊ยมีตรวจหลายอย่างพี่น้องมีแต่แนวตรวจๆช่วงนี้ยุ่งยากหลายเทิงเฮ็ดสวนเบิ่งสาวปานสิพาไปเบิ่งอันนี้ค่ะพาไปเบิ่งผักกับดอกไม้ที่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะมาอัปเดตให้เบิ่ง พามาอัปเดตให้เบิ่งผักก็ใหญ่เร็วเร็วพี่น้องกินก็บ่ทันเบิ่งสาวปานสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ปะเฮาไปนำกัน หน้าร้อนมื้อนี้อากาศดีดีค่ะ เบิ่งพาเบิ่งดอกไม้ค่ะ อากาศดีค่ะ อยู่ข้างนอกค่ะ อยู่ข้างนอกที่เป็นครัว ครัว อันนี้สิเป็นครัวอยู่ข้างนอก ข้างหลังข้างนอก เบิ่งค่ะ สิให้เบิ่ง พาไปเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกไม้ที่ซื้อมาปลูกตอนนั้นก็สิ เป็นต้นน้อยๆเนาะค่ะบ่ทันเป็นดอกตอนนี้ก็เป็นดอกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ ที่จัดเดี๋ยวพาไปเบิ่งพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งดอกไม้ ปลูกไว้หลายๆหม้อง ไปเบิ่งนำกันค่ะกำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกค่ะพี่น้องนั่นเห็นบ่ค่ะ กำลังกำลังเป็นดอกกำลังงามค่ะ พามาอัปเดตพามาเบิ่ง ที่ อันนี้ที่ตอนนั้นที่ไอ้บอกว่าเอาลงไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มืดแจ้งคัก <chuckles> แสงมันแรงคักแดดแรงแรงนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ที่ตอนนั้นที่มันเขายังบ่ทันเป็นดอกเนาะค่ะ ตอนนี้เขาเป็นดอกแล้วเด้ค่ะ งามงาม เป็นดอกสีแดงปลูกสีแดงเบิด ที่แรกว่าสิเอาสีม่วงใส่ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ เอาเป็นสีแดงดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเขาบ่ทันเป็นดอก ก็เลยเอาสีม่วงมาใส่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยเอามาห้อยต่องแต่งต่องแต่งเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิ เอามา อันนี้กำลังสิเป็นดอกคือกันพี่น้อง เบิ่งเป็นดอกแล้ว ปลูกอันนี้เพาะจากเมล็ดค่ะ เป็นดอกแล้วกำลังเป็นดอกนี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังเป็นดอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็น เหลี่ยมตาบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะสิพาโอ๊ยแดดแรงคักพี่น้องแสบตา พาไปเบิ่งอั่นผักพี่น้อง พาไปเบิ่งผัก ผักใหญ่เร็วเร็วค่ะ ใหญ่เร็วคัก ก่อนสิพาไปเบิ่งผักเบิ่งดอกไม้ห้อยต่องแต่งก่อนของสาวปาน กลับกล้องให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกงามแล้วพี่น้อง ดอกอันนี้มัน งามงามเบิ่งนะคะ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่พามาเบิ่งผักค่ะ ผักใหญ่เร็วเร็วพี่น้องกินก็บ่ทันเบิ่งผักสลัด อากาศร้อนแหมค่ะ คราวเดียวใหญ่เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ แต่ว่าผักชีลาวบ้านเรา ตายแอ่งแซง ฝนตกใส่คักที่ใดบุหรือว่ามันเป็นอิหยังบุค่ะ มันบ่งามผักสลัดงามงาม นี่ค่ะ กินบ่ทัน <laughs> กินบ่ทันค่ะ เด็ดใบข้างล่างไปกินเนาะ กินบ่ทัน กินผู้เดียวก็กินบ่ได้หลาย แรดิช แรดิช เอาไปกินแล้วค่ะ งามแต่ใบ งามใบ ใบงามค่ะ มันงาม อันนี้ก็เป็นดอกไม้กำลังเป็นดอกที่ให้เบิ่งก่อนหน้านี้แล้วค่ะกำลังเป็นดอกกินได้ค่ะ ผักชี ผักชีจีน ผักชีจีนบะ เอ้ย ผักชีบ้านเฮา นี่ค่ะ หอม หอมมีทั้งข้างนอกข้างในหอม งามงามพี่น้อง อันนี้ผักอันขึ้นฉ่าย หอมงามคักพี่น้องค่ะต้นยาวยาวได้หอมอันนี้ สะระแหน่ไว้ใส่ลาบ อันนี้ ขึ้นแล้วพี่น้อง เก็บไปกินหลายเที่ยแล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะสะระแหน่ค่ะ เก็บไปกินหลายเที่ยแล้วค่ะ สิให้เบิ่งหอมพี่น้อง หอมยาวยาวหอมงามงาม เบิ่งนั่นล่ะ ยาวขา ยาวกว่าแขนเลยเด้พี่น้อง ยาวค่ะก็แขนเราเพีย จักว่าสิให้เบิ่งแบบใดเนาะค่ะคุณน่ะ ยาวยาว <laughs> งามงามปลูกง่ายแม่นหอมนี่แหละค่ะ ปลูกง่ายค่ะ หอมปลูกง่ายอีหลี กินนำก็บ่ทันผักสลัดก็สะออนผักสลัด ใบใหญ่ใหญ่แซ่บแซ่บเด้พี่น้องพันธุ์นี่พันธุ์นี่แซ่บแซ่บ ปลูกง่ายปลูก ปลูกง่ายเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องที่สาวปานบอกว่าสาวปานแพ้ที่เพิ่นสิเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเพิ่นสิขอชิ้นเนื้อน้อยหนึ่งไปตรวจเพิ่นว่านี่ อยู่ข้างหลังคือกันค่ะ เป็นแพ้ เพิ่นบ่รู้ว่ามัน เป็นอิหยังเพิ่นอยากตรวจ พร้อม ย้านก็เป็นแนวย้านเป็นแนวอื่นเนาะค่ะเพราะว่าบ่เคยเป็นอยู่ไทยบ่เป็นอยู่ไทยบ่มีบ่เคยเป็นแหมค่ะก็เลยเพิ่นก็เลยสิไปตรวจ ผักสลัดเบิ่งพี่น้อง งามงามเป็นตากินกับเมี่ยงแซ่บคัก กินก็กินบ่ทันกินผู้เดียวผักชีก็สิเป็นดอกแล้วค่ะ เบิ่งสิให้เบิ่งผักชีสิเป็นดอกแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะสิเป็นดอกแล้วแหมแต่ว่าผักชีอยู่นี่มันบ่คือผักชีบ้านเรา มันเป็นต้นน้อยๆขึ้นเป็นเรียวๆขึ้นต้นอย่างสูง นี่ค่ะ เป็นขึ้นเป็นขึ้นคราวเดียว ผักขึ้นฉ่ายสาวปานก็สิได้กินอยู่เด้เห็นว่าก็ได้เบิ่งแต่ว่าบ่งามพี่น้องเอ้ย อันเพลี้ยมากินเป็นเพลี้ยที่ได้บุเพลี้ยเป็นตัวดำๆแหมค่ะ สิได้เอานี่มาฉีดก่อน เอาสบู่ผสมมัน เพลี้ยหรือเห็บเพลี้ยเป็นเพลี้ยไหมคะเนี่ยค่ะดำๆเนี่ย สิได้เอาสบู่อัน มาฉีด พาไปเบิ่งดอกไม้ ดอกกุหลาบสาวปานก็เป็นดอกแล้ว แต่ว่าสิเอาอั่น สิต้องได้เอาสบู่อันนี้มาฉีดพี่น้อง มัน มัน อั่น อั่น ตัวเขียวเขียวมันแหม นี่แหมค่ะ ตัวเขียวเขียวอะ มันเป็น เขาเอิ้นหนอนอิหยัง หนอนเขียว มันบ่แม่นหนอน มันเป็น นั่นแหมค่ะ เห็นว่าเป็นเพลี้ยบ่ เพลี้ยเขียวเขียวอะค่ะ นี่ค่ะกำลังเป็นดอก เนี่ย เพลี้ยมันมากิน มันก็เลยสิบ่งาม เนี่ยค่ะกำลังเป็นดอก สิได้เอามาฉีดมื้อนี้ล่ะมั้ง เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ เป็นเพลี้ย เอา สิเอาสบู่มาฉีดก่อน น่ะค่ะ น่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปเอาสบู่มาฉีด เบิ่งสิพาไปเบิ่งอันนี้อีกพี่น้อง พาไปเบิ่งมันฝรั่ง ปลูก อั่น ปลูกมันฝรั่งไว้ บ่ สงสัยสิบ่ได้กินดอกค่ะ มันแห้ง มันแห้งคักโพด ลายตาบ่ค่ะ แห้งคักโพดแหมค่ะ แดดแรงแรง มื้อนี้แดดแรงคัก เกือบ เกือบสิสามสิบองศามั้งค่ะมื้อนี้ แต่บางหม้องก็สามสิบ พาไปเบิ่ง อั่น มันฝรั่งค่ะ กับปลูก <laughs> กับเอาดอกทานตะวันที่ อั่น เข้าร่มก่อนพี่น้อง กับ อั่น กับ อั่น ทานตะวัน แดด แดดส่อง กับ อั่น ทานตะวันเอามาปลูกนี่ แห้ง ดินมันแห้ง แห้งคัก สิเป็นดอกบ่เหลือโตนเขา รดน้ำซุมื้อก็สิบ่รู้สิติดบ่ อันนี้ก็บ่เป็นหน่วยดีพี่น้อง ลูกแพร ลูกแพรก็เป็นหนอนน่ะค่ะ เนี่ย เป็นหนอน สิได้กินบ่บุปีนี้ แดดแรงคัก เบิ่งมันฝรั่ง สิเอาให้เบิ่งค่ะ สิกลับกล้องให้เบิ่งมันฝรั่ง